วันนี้ครูหน่อยจะมานำเสนอ group coaching โปรแกรมเพิ่งคิดค้นมาใหม่ๆเลยค่ะ ครูหน่อยจะสอนแค่ หก คนเท่านั้นค่ะ เพราะจะได้ตั้งใจสอนอย่างเต็มที่ค่ะ ไม่ไม่รับเยอะกว่านี้ค่ะ แค่ หก คน ราคาอยู่ที่ พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ชื่อคอร์สคือ Express Course Creation คือคุณหน่อยจะสอนทำให้คุณทำคอร์สแบบว่าภายใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย group coaching หนึ่งชั่วโมงเนี่ย สอนแค่ หก คน จะสอนคุณแบบจะจับมือคุณทำแบบว่าตั้งแต่เริ่มเขียนคอร์สจนกระทั่งจะโฆษณาคอร์สคุณยังไงให้คนมาซื้อเยอะๆ คือจะมี หก หก lessons ที่จะสอนนะคะ lesson number one ก็คือคุณจะต้องเจาะจงกลุ่มลูกค้าคุณก่อนว่ากลุ่มลูกค้าของคุณคือใคร สมมติว่าคุณเป็นเชฟเป็น เอ่อพ่อครัวแม่ครัว คุณกลุ่มลูกค้าของคุณก็คือชัวร์ๆคนที่อยากจะทำอาหารเป็นใช่ไหมคะ เพื่อที่เขาจะไปทำเอ่อไปเปิดร้านขายอาหารของเขาเองได้ นั่นก็คือการหากลุ่มลูกค้าค่ะ ว่ากลุ่มลูกค้าของคุณคือใคร แล้วก็ข้อที่สองก็คือเมื่อคุณรู้ว่ากลุ่มลูกค้าของคุณคือใครเนี่ย คุณก็จะต้องแบบว่าเจาะจงว่าเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรที่แบบว่าทำให้เขาแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับ คือมันแบบว่ามันคาใจนะแบบว่าจนถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับว่างั้นเถอะ คือแบบว่าไม่ไม่ได้แล้วแบบว่าต้องต้องแก้ให้ได้ปัญหาเนี่ยไม่ไม่แก้ไม่ได้แล้ว เพราะมัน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 ทำให้ฉันกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้ว่าปัญหาที่เขามีในขณะเนี้ยที่มันเป็นปัญหาอะไรที่แบบว่ามัน มันถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับว่างั้นเถอะ จะต้องแบบว่ามีวิธีแก้ให้ได้เลยอ่ะ ถ้าคุณรู้ปัญหาของเขาแบบแบบได้ตรงจุดนะ คุณก็จะได้ลูกค้าที่แบบตรงจุดมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณคุณก็จะรู้ว่าคุณก็จะได้รู้ว่าคุณจะแก้ปัญหาให้เขาได้ยังไง นั่นคือนั่นก็คือข้อที่สามที่ครูหน่อยจะสอนค่ะ คือเมื่อคุณรู้แล้วว่าลูกกลุ่มลูกค้าคุณเนี่ยเขามีปัญหาอะไรที่ทำที่ทำให้เขากินไม่ได้นอนไม่หลับ คุณก็จะได้หาวิธีแก้ได้ตรงจุดค่ะ นั่นคือข้อที่สาม ข้อที่สี่ก็คือเมื่อคุณรู้ทุกอย่างแล้วเนี่ย คุณก็จะได้เริ่มเขียนคอร์สแล้ว นั่นคือข้อที่สี่ ข้อที่หนึ่งคือ รู้ว่ากลุ่มลูกค้าของคุณคือใคร ข้อที่สองเขามีปัญหาอะไรที่ทำให้เขากินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่ในขณะเนี้ยข้อที่สามแล้วคุณจะแก้ปัญหาให้เขาได้ยังไงล่ะ คุณจะให้ผลลัพธ์อะไรกับเขา ถ้าเขามาเรียนกับคอร์สกับคุณเนี่ย ข้อที่สี่คุณก็เริ่มเขียนคอร์สแล้วทีนี้ ข้อที่สี่ข้อที่ห้าโฆษณาคอร์สคุณทำการตลาด ข้อที่หกคุณจะใช้วิธีอะไรสอนเขา เพราะวิธีการสอนคุณเนี่ยมีหลายวิธี ครูหน่อยจะสอนให้คุณแบบรู้แจ้งเห็นจริงเลยว่าคุณจะใช้วิธีอะไรสอนเขาได้แบบว่าได้ดีเลิศแล้วก็ตรงจุด แล้วเขาจะได้เรียนได้เต็มที่ว่างั้นเถอะ นี่คือ หก ข้อค่ะที่ครูหน่อยจะสอนใน หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆ สอนแค่ หก คนเท่านั้นค่ะ สอนทาง Zoom นะคะ ราคาอยู่ที่ พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มสุดคุ้มค่ะ คุณเรียน หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ แล้วคุณก็เริ่มทำคอร์สขายได้ทันทีเลยค่ะ แล้วก็ตรงจุดลูกค้าที่จะมาเรียนกับคุณด้วยค่ะ ไม่สเปะสปะค่ะ แบบคุ้มสุดคุ้มค่ะ พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ รีบลงสมัครเรียนเลยนะคะ ก่อนที่ครูหน่อยจะจะขึ้นราคานะคะ ถ้าใครสนใจทิ้งคอมเมนต์ได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อมาโดยตรงได้เลยนะคะ ที่ Kru Noi UK ที่ Facebook Page นะคะ Kru Noi UK นะคะ เดี๋ยวครูหน่อยจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ด้วยเช่นกันค่ะ โอเค เจอกันนะคะ อย่าลืมนะคะติดต่อมานะคะ ราคาอยู่ที่ พันเก้าร้อย พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มสุดคุ้มค่ะ อย่าลังเลนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นทำเงินได้ทันทีเลยเลยนะคะ นอนหลับก็ได้เงินค่ะ เพราะว่าการขายคอร์สออนไลน์เนี่ยเป็นอะไรที่มันทำครั้งเดียวจบไม่ต้องมาเอ่อมามาทำขายอีก ขายอีกขายอีกขายอีกเอ่อพอสินค้าหมดโกดังก็มาทำขายอีก ไม่ต้องค่ะทำครั้งเดียวแล้วก็ขายได้ตลอดค่ะ นี่คือข้อดีของการทำคอร์สขายออนไลน์ค่ะ โอเคนะคะ เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ